ผมไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยนะว่ายี่ห้อนี้จะทำไม้อัดด้วยนะ ก็ตัวเนี้ยมาด้วยอาการบิดเปิดนะครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวที่ผมพบว่ามันเป็นไม้อัด fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Alvarez นะครับ ตัวนี้คือรหัส RD26S-AGP นะครับ ก็ถือว่าเป็นของแรหายากนะ ไม่เคยเจอจริงๆ และตอนทำเสร็จแล้วนะครับ ลองทดลองเสียงดูเนี่ยเฮ้ยเสียงใช้ได้ เสียงไม่ได้แย่เลยนะ เป็นไม้อัดที่เสียงไพเราะตัวหนึ่งเลยทีเดียว วัดระยะ bridge ที่เปิดอ้านะครับ ด้วยการ์ดเซนเซย่า พบว่าโอ้โห เปิดแบบนี้ทำเถอะครับ เกิน 50% นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าเวลากีตาร์ bridge เปิดเนี่ย บางทีมันเปิดแค่ขอบ เปิดแค่ริม ถ้ามันยังไม่ถึง pin หรือไม่ถึง 50% อย่าเพิ่งไปแกะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรมัน อย่าหยอดกาวร้อนโดยเด็ดขาดนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ กาวร้อนแนะนำไว้เลย อยู่เฉยๆแล้วให้มันเล่นจนมันระเบิดไปเลย แล้วจะทิ้งหรือจะซ่อมก็ค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้เนี่ยแงะออกยากมากนะ เพราะไม้อัดเนี่ยมันเหนียวแล้วมันมีหมุดดามอยู่นะครับ โอ้โห ไม้อัด มีหมุดดาม มีหน้าไม่เข้าเสียที Alvarez มีไม้อัดด้วยเหรอเนี่ย มีหน้าไม่เข้า จุดนี้ ก็ว่าอยู่สีเหมือนไม้อัดเลย เวลากีตาร์บิดเปิดนะครับ แล้วเป็นไม้อัดผมไม่ค่อยแนะนำให้ลูกค้าทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละ มันกินเนื้อมากินเนื้อ layer มา อย่างที่ใต้ของ bridge นะครับ มันจะเป็นชั้น layer ด้าน top นะ หลุดมากับด้านใต้ของ bridge ด้วยนะครับ แล้วตัวนี้ต้องเสริม ผงขี้เลื่อยกับ กาวไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวกดดามไปก่อน ยังไม่แปะ bridge นะ กดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันมีหมุดดามก็จริง แล้วผมพยายามจะดามจุดเดิมนะ แต่มันกินไปใน saddle นะฮะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราทำให้เรียบแล้วเจาะรูเดิมนะฮะ สองรูนี้ ไป ทำการแต่งฐานของ bridge นะครับ ให้เรียบสนิทก่อนแปะกลับไปใหม่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมพยายามจะใช้รูเดิมเพราะว่าไม่อยากเจาะรูที่ด้าน bridge เยอะนะครับ แต่ยังไม่เจาะตอนนี้หรอก เดี๋ยวรอกาวแห้งก่อน ก็เก็บ ตัว bridge ไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของ Alvarez นะครับ เข้าห้องพักฟื้นครับรอกาวแห้ง2วันนะครับก็เป็นการเติมไม้ที่ top ก่อนนะครับ ว้าไป2วัน วันนี้แกะดูหน่อยครับว่าที่แปะ ผงขี้เลื่อยกับกาวไปนะฮะ จะช่วยได้ไหมนะครับหลังๆผมไม่ได้ทำแบบนี้แล้วนะผมเสริมด้านล่างด้านใน body นะครับ แกะดูแผลหน่อยครับ ก็ยังไม่เรียบสนิทนะต้องเติมผงขี้เลื่อยกับกาวร้อนไปอีกนะครับ <laughs> เนี่ยพยายามจะเจาะรูเดิมนะแต่มันกิน คือไม้เนี่ย ไม้ที่ทำ bridge เนี่ยไม่แข็งแรงด้วยนะ ไม่ใช่แค่ top นะไม้ที่ทำ bridge นี่ก็เปื่อยยุ่ยด้วย เอ็นคอเปื่อยยุ่ยนะครับ ก็เดี๋ยวแปะ bridge กลับไปที่เดิมก่อนนะครับตอนนี้ใช้ตัวกด bridge ที่ด้านสาย6กับสาย1และปีก2ข้างแล้วก็ตรงกลางอีกสักตัวเป็น5จุดด้วยกันครับ
อืม อืม เข้าตู้ต่อ
ได้ตำแหน่งเดิมนะครับเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปไปอีก2วัน ตอนนี้รอกาวแห้งก่อนครับ
ก็เลยเปิดง่าย เปิดเร็วกว่าอยู่เมืองร้อนเมืองแห้งๆเมืองหนาวหน่อย
2วันผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ อ้าวไม่ออกมา <laughs> คลิปหายอ่ะตัวนี้ถ่ายไว้นานแล้วคลิปมาไม่ครบนะจำไม่ได้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนบ้างนะก็เรียนรู้การตัดต่อไปนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆนะทำธุรกิจทำอะไรอยู่นะทำคลิป ประกอบแบบนี้นะครับเอาไว้ผมจะทำคลิปสอน เบื้องต้นนะครับการตัดต่อนะครับ สักสิ้นปีนี้แหละรองานเคลียร์ก่อนก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับการทำอะไรก็ตามนะครับ ตัดดามหมุดไปแล้วนะ ก็ไม่ต้องเข้าห้องแล้ว แขวนไว้เดี๋ยวลืม พอใส่ตู้แล้วลืมทุกทีนะว่ามีเคสค้างอยู่นะครับ ว้าไปอีก2วันครับโหตัวนี้ทำนานมากจำไม่ได้ว่ากี่วันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดหมุด ที่มันปูดออกมานะครับ ที่เราดามซ้ายขวานะครับ แล้วก็ แต่งแผลด้าน saddle นะครับ แล้วก็ ทำการใส่สาย setup ครับ
อยากรู้เหมือนกัน
จะมีบุตรด้านสาย6นะครับที่ <laughs> มันเกินมาอันนึงนะก็เพราะว่า ผมพยายามใส่จุดเดิมนะแต่ใส่ไม่ได้อย่างที่บอกนะครับแล้วก็ ต้องเสริมผงขี้เลื่อยกับกาวร้อนไปด้วยนะครับเพื่อแต่งให้มันเป็นทรงนะโอ้ตัวนี้ทำยากมากสารภาพเลยและตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำสีตัว bridge นะครับ ก็อาจจะเห็นเป็น3จุดนะจริงๆผมชอบนะผมชอบเห็นสีเพราะว่า มันแบบผมว่ามันเท่นะแต่บางคนก็ไม่ชอบนะแบบอยากให้มันกลืนไปเลยก็แล้วแต่นะครับ saddle เดิมนะฮะ สาย2มีบาก ใส่ saddle กลับไปที่เดิมครับ ทำการแกะเทปกาวนะครับตอนนี้ก็ bridge กลับไปที่เดิมแล้วก็ดามเรียบร้อยแต่งแผลเรียบร้อยแล้ว แค่ไม่ได้เก็บสีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเจ้าของดูอยู่นะครับ <laughs> ตัวนี้ผ่านไปน่าจะเกือบปีหรือครึ่งปีไปแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาหน่อยหรือว่า inbox มาบอกหน่อยว่าอาการเป็นยังไงนะตัวนี้ผมเป็นห่วงจริงกลัวว่ามันเอาไม่อยู่นะครับ เจ้าของเลือกใช้สายเป็น Elixir นะครับ เบอร์ 1253 นะครับใส่ไปเลยดูดิมันจะอยู่ไหมนะฮะ ก็ใส่สายจากในไปนอกเช่นเคยและวัดคอด้วยไม้บรรทัดนะครับ เอากระดกซะแล้วแบบนี้แปลว่ากลางคอสูงกว่าเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขัน truss rod ออกนะครับ ให้กลางคอยุบตัวลงนะครับ ก็เวลาเพื่อนๆน้องๆนะครับรู้สึกว่าสายสูงอ่ะการขันคอมันช่วยให้สายเตี้ยได้แต่ถ้ามันเกินจุดที่มันพอดีไปหรือเกินจุดที่คอตรงนะครับมันจะทำให้กลางคอมันแอ่นและมันบัสได้ง่ายนะครับตัวนี้เนี่ยหลังจากคอตรงแล้วนะครับพบว่าสายมีองศาที่เตี้ยเกินไปหน่อยก็เสริมด้านใต้ของ saddle ไป1มิลลิเมตรนะครับ ขึ้นสายขึ้น pitch เรียบร้อยด้าน saddle ค่อนข้างพอดีเหลือด้าน nut ยังแต่งได้อีกเยอะครับ แต่งร่อง nut เสร็จแล้วนะครับผมก็จะแต่งด้านบนไม่ให้สายจมจนเกินไปนะครับแล้วก็ลบเหลี่ยมลบคมด้านสาย6กับสาย1ครับ ทำความสะอาดดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วใส่สายกลับที่เดิมทดลองเล่นหน่อยครับตัวนี้ไม่มีภาคไฟฟ้าครับผม
ตัวนี้คือ Alvarez รุ่น RD26S AGP นะฮะซึ่งตอนที่ผมรับเคสนี้มาเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นไม้อัดนะครับ ปกติผมจะไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะ ถ้าบิดมันเปิดแล้วเป็นไม้อัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมคงบรรยายในคลิปแล้วล่ะ คือผมพยายามจะใส่หมุดเดิม ใส่หมุดที่ร่องเดิมก็คือตัวสีดำเนี่ยแกะยากมากเลยนะ แล้วก็บังเอิญมันไปเบียดกับตัว saddle นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดามจุดเดิมไม่ได้ ต้องดามจุดใหม่ แล้วก็โอเคตัวนี้ layer ลอกนิดหน่อย ไม่ลอกเยอะ อีกตัวที่ผมทำเป็น Yamaha Compass ตัวนั้นลอกเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้อัดเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ตัวนี้เนี่ยพอทำเสร็จเฮ้ยเสียงดี แล้วก็ saddle ไม่รู้เคย set up มาหรือเปล่านะ แต่ว่า saddle ลงมาเตี้ยมาก อยู่ในตำแหน่งที่เตี้ยเกินไปก็ต้องเสริม แล้วก็แต่งด้าน nut อีกนิดหน่อยนะครับ เสียงดีเลย ไม่น่าเชื่อ ตอนแรกผมก็แบบ Alvarez ทำไม้อัดด้วยเหรอวะ แต่พอทำเสร็จก็ดีนะ โอเคทดลองเสียงหน่อยฮะ โอ้ Good job Alvarez
เป็นไงครับ ไม้อัดก็เสียงดีได้นะครับ ทีหลังอย่าคิดไปเองนะครับ แต่มีตังก็ซื้อไม้แท้เหอะ <laughs> มันซ่อมง่าย มันซ่อมได้แล้ว และใช้งานได้นานนะครับ สำหรับตัวนี้คือ Alvarez RD26S นะครับ แล้วก็ AGP ก็ดามหมดไป 3 จุดด้วยกันนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ สำหรับ Alvarez นะครับ ก็คือ Keyeli เดิมนะครับ แล้วก็ rebrand rename นะครับ เป็น Alvarez สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับกีตาร์ Alvarez หรือประวัติของ Keyeli นะครับ เข้าไปดูใน playlist บนตอตอของ fret12 ได้นะครับ มีหลายรุ่นเลย ขอให้มีความสุขกับการเล่นดนตรีทุกท่านนะครับ และกีตาร์ดีๆ มีให้ดูทุกวันที่นี่กับ fret12 Music Shop and More เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ